อย่างร้อนเลยค่ะ
มาตอนเที่ยงไง
ใช่คือร้อนมาก แต่ว่าสวยสมคำล่ำลือจริง
นี่ขนาดเที่ยงนะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีเที่ยงสิบเอ็ดนาทีนะคะ สถานีต่อไปของเรานะคะ ก็คือโขงเจียมค่ะอำเภอโขงเจียม ไปเที่ยวกับเราในซีรีส์มาเดอร์อุบล ไปกันค่ะ
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนครับไม่ไหว
ขอน้ำเปล่า
น้ำเย็น
ส่วนแอนนั้นนะคะทุกคน หน้าเปื่อยหมดแล้ว <laughs> ร้อนมาก เออภาคอีสานเนอะคือร้อนมากจริงๆตอนนี้ก็คือจอดข้างทาง <laughs> พี่ยิมเอาน้ำกระติกน้ำแข็ง <laughs> กระติกน้ำแข็งเราก็น่ารักมากเลยค่ะ สีส้ม อ่า มา <laughs> อ่า พี่ยิมก็โชว์เสื้อกล้ามไปเลยนะครับ ร้อนจัด
ร้อน
ร้อนมากๆ อ่ะ ไปเดินทางกันต่อ อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ
เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับกับอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะนะครับจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับทริปนี้เป็นทริปอีสานนะครับทริปอีสานเราก็มาครั้งแรกเหมือนกันครับ แคมป์ครั้งแรกในภาคอีสานก็เปิดประสบการณ์ใหม่ครับไปพร้อมๆกับทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่นะครับคลิปนี้ครับ สำหรับคนที่มีความฝันนะครับส่วนหนึ่งของความฝันของผมก็คือการเดินทางนะครับก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะไม่เดินทางครับไปตามหาความฝันกันครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตำบลช่องเม็กนะครับ มาสุดแดนอีสานนะครับ ในฝั่งอุบลเนาะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่อุทยานครับ แต่ว่าลองเดินทางขับรถมาดูครับว่าด่านตรงช่องเม็กหน้าตาเป็นยังไงเนาะ ผมก็ไม่เคยมา ผมมาครั้งแรกเหมือนกันครับผม ยังไงฝากติดตามกันต่อครับ ขอบคุณครับ
น้องสิริมาพาพี่มาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย เรามาตามหา แก่งตะนะ นะคะ พี่ยิมจะพาไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เดานะ
<laughs> อ่ะ ลองเข้าไปดูก่อน จุดหมายนี่คือจุดหมายอะไรก่อน
เอ้าทำไมมันขึ้นผาวัดใจ
ฮะ เราปักหมุดมาอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ แล้วสิ่งที่เรามาถึง คืออะไรคะ ประภาคาร
อควาเรียม หมด
ไหน
ห่างอีกสามสิบสองกิโล
นั่นไง อันก็ว่าตอนที่ดูมันสามสิบกว่ากิโล อ่ะ คนพาหลง
แก้ว
หันมาทำหน้าสำนึกผิดสิ <laughs> พี่ยิ้มพาหลงอ่ะ ทุกคน ต้องเริ่มทางเริ่มต้นเดินทางกันใหม่ค่ะ ไป แต่ตรงนี้ไม่ลงนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ร้อนมาก ร้อนมากๆเลย ตอนนี้เรามาแวะ เข้าห้องน้ำตรงหมวดการทางนะคะ ของอำเภอโขงเจียม ผมมีลานกางเต็นท์ด้วยค่ะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนนะ ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นลานกางเต็นท์น่าจะเป็นตรงนี้แหละ วิวดีเหมือนกันนะ เป็นลานหินนะคะ ไม่แน่ใจว่าฟรีหรือเปล่านะคะ หมวดการทางอำเภอโขงเจียมนะคะ ใครผ่านไปผ่านมา อยากมาลองก็ลองมาดูได้ วิวแม่น้ำมูลแบบนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ ผมจะไปอุทยานแก่งตะนะครับ ไปทางไหนครับพี่ ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงที่อุทยานเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนฝนจะตก เราก็เลือกที่จอดกันมาสักพักหนึ่งนะครับ สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าฝนจะตก ผมก็เลยเปลี่ยนที่จอดรถนะครับ เพราะว่าถามกับพี่เจ้าหน้าที่ไว้หลายจุด ตอนนี้มาจอดข้างอาคารครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีไฟให้ใช้นะครับ หลับแล้วหนึ่ง ลมเย็นดีมากครับ ตรงนี้เข้า
ฝนจะตกอ่ะ
ฝนจะตก วันนี้คงไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายครับ ก็สไตล์แคมป์แวนครับไม่ได้เน้นที่จอดครับ เราชิวๆกับที่จอด
พี่ยิ้มหิวไหม
แล้วก็ค่อยเดินไปหาบรรยากาศเอา
หิวไหม
หิว
เดี๋ยวไปไข่ดาวลองกินไข่ดาวแล้วกัน
อืม ก็ใกล้ๆรถก็จะแบบนี้ครับ ข้างรถเลย ก็น่าจะเหมาลานคิดว่าน่าจะไม่มีใครมากางแล้วครับ
อุ่นหมูยอนะคะ อันนี้ยังไม่ใช่อาหารเย็นนะคะ นี่อุ่นหมูยอให้พี่ยิ้มกินเล่น นางหิวข้าว
ทำไรครับผม
ก็พี่ยิ้มบอกว่าหิวไง อาหารว่าง ยังไม่ใช่ข้าวเย็นนะ อุ่นหมูยอแล้วก็ นี่จำได้ไหม เมื่อวาน เมื่อวันก่อน เมื่อวานหรือวันก่อนนะ เมื่อวาน เราไปกินข้าวปุ้นเช้ามาที่มันเหลือครึ่งนึง
ปลา
เดี๋ยวอุ่น อ่ะ มีข้าวเหนียวข้างล่าง เดี๋ยวอุ่นแบบนี้เลย พี่ยิ้มไปเซตอุปกรณ์ให้เสร็จ แล้วก็มากินอาหารว่าง กินข้าวกันตั้งแต่สิบโมงเช้าน่าจะหิวแย่แล้วแหละ ฝนจะตกก่อนที่ฝนจะเทลงมา ตอนเย็นกินต้มก๋วยจั๊บแล้วกัน ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม ไปค่ะ ไปเซตอุปกรณ์ให้เสร็จนะคะ แอบกินหน่อย ฝั่งโน้นเซตอุปกรณ์ใกล้เสร็จยังนะ ฝนจะมาแล้ว พี่เอ็ม ฝนจะตก นี่ ยังทำไม่เสร็จเลย โอ้ทุกคนฝนจะตก ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม พี่ยิ้มขึ้นไปทำอะไร เร็วๆเข้าเดี๋ยวฝนตก มืดมาก มาแน่ๆ มืดขนาดนี้ วันนี้ไม่ได้ถ่ายวิวอีกแล้ว มืดมาแล้วค่ะ ขอตัวไปกินข้าวก่อน ตอนนี้อุ่นน้ำยาข้าวปุ้นอยู่ อย่าเพิ่งตกนะ อุ่นน้ำยาอยู่แป๊บนึงใกล้จะเสร็จแล้ว ทีนี้มาขนไปแล้ว เดี๋ยวรอน้ำยาก่อน ให้พี่ยิ้มมาขนไปทีละอัน
คือ
อดเลย มันหอม แต่แค่นี้
กินไม่ได้แล้ว ต้องทำความสะอาดอีก โชคดีมากครับที่ตัดสินใจย้ายที่จอดรถนะครับ ไม่งั้นโอ้โหรถติดหล่มแน่นอน นี่มาจอดบนลานถนนนะ ทั้งฝนทั้งลม ลมแรงมากครับ ตอนนี้ก็พบผู้ประสบภัยหนึ่งคนครับ
ข้าวปุ้นก็ไม่ได้กิน
ผู้ประสบภัย
ฝนก็ตก บรรยากาศฝนตกข้างนอกนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะพี่ยิ้ม กี่โมงแล้ว ห้าโมงไหม ห้าโมงประมาณ ฝนกำลังจะหยุด เย็นสบายค่ะทุกคน เดี๋ยวรอฝนหยุดแล้วเราค่อยไปทำอะไรนู่นนี่นั่นกันต่อ เมื่อกี้ฝนเทลงมา เกือบวิ่งไม่ทัน
ผ้าก็เปียก
ฝนยังไม่หยุดเลย ทำไมน้ำซึมหรอ
น้ำซึมน่าจะเพราะมุ้ง
ปิดประตูไม่ทันหรอ ผ้าห่มเปียกนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ผ้าห่มเปียกนิดนึงค่ะ ไม่เป็นไร อ้าวฝน ฝนหยุดเหรอ ทำไมไปได้ อ้าว
ตกอีกรอบแล้วเนี่ย
อ๋อ มันเป็นเพราะมุ้งตัวนี้ มันก็เลยทำให้น้ำ ปิดประตูไม่สนิท อย่างเงี้ยใช่ปะ อืม ตอนนี้พวกเราก็นอน เข้านอนกันเรียบร้อย เพราะว่าฝนตกเนาะทำอะไรไม่ได้เลย เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะคะ ถึงจะเก็บบรรยากาศได้ ดูหน้าพี่ยิ้มเหนื่อยมากแล้ว เหนื่อยมาก <laughs> คืนนี้ก็แค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่ หวังว่าฝนคงจะไม่ตกลงมาอีกนะคะ วันนี้นะคะ
ใช่ครับ
บ๊ายบาย Good morning ค่ะทุกคน ก็เช้าสายแล้วแหละ ตอนนี้พวกเรากำลังเก็บของขึ้นรถนะคะ เตรียมตัวที่จะ move ออกจากที่นี่นะ แต่ว่าเมื่อเช้าไม่ได้ทำกับข้าวหรือทำกาแฟกินนะคะ ก็คือเดี๋ยววันนี้ก่อนออกไปนะ เราจะพาไปอุดหนุนร้านค้าร้านข้าวในนี้นะคะ มีร้านขายข้าวขายน้ำนะ เดี๋ยวเราไปอุดหนุนพี่ๆเขากันค่ะ พี่ยิ้มน่าจะหิวแย่แล้วแหละ
ครับ
ไปไปกินข้าวกัน แม่เอาตำซั่วครกนึงจ้า แล้วก็ ข้าว ไข่เจียว ค่ะแล้วก็มีหมูทอดบ่คะ บ่มีสั่นเอาก๋วยจับก็ได้ก๋วยจับถ้วยหนึ่งกับข้าวไข่เจียวแล้วก็ตำซั่ว จ้า
ครับ
ตอนนี้นะคะแอนก็อยู่ที่สะพานแขวนนะคะก่อนกลับตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะคะก่อนกลับ แอนพาทุกคนมาแวะที่สะพานแขวนเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกนะคะเราก็เลยไม่ได้มาเก็บภาพภาพบรรยากาศให้ ฝั่งนู้นนะคะจะเป็นแก่งตะนะนะตรงที่จุดชมวิวของแก่งตะนะ ในอุทยานที่เราไปพักเมื่อคืนนี้นะคะ
อุทยาน
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตัวอำเภอโขงเจียมนะคะซึ่งจะเป็นสถานีต่อไปที่เราจะพาไปในวันนี้ เมื่อกี้เห็นป้ายนะคะเขาบอกว่าสะพานที่นี่นะเป็นสะพานที่ยาวที่สุด จะไม่ได้ว่าภาคอีสานหรือประเทศไทยเดี๋ยวกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
น่าจะอีสานมั้งสะพานสะพานแขวนเฉยๆ
ไม่พิมพ์ตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีต่อไปเลยนะตรงนู้นอ่ะเห็นอีกฝั่งนึงก็เป็นสะพาน
เอาเหรอ
ใช่ เมื่อเช้ามองไปฝั่งนู้นมีสะพานแบบนี้เหมือนกันแสดงว่ามันเชื่อมกันเชื่อมกันค่ะเสียดายเนาะเอาสกูตเตอร์ขึ้นมาไม่ได้
อืม อืม
ไม่งั้นก็คงแบบแว้นไปไปดูให้มันสุดว่ากี่กิโลโอเค เดี๋ยวฝนจะตกก่อนเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะของสะพานแขวนนี้ให้ได้รับชมกันแล้วเราก็จะไปสถานีต่อไปกันค่ะ ไปเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมูฟไปสถานีต่อไปแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อกี้มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งครับ ก็จะมีเป็นนักศึกษาแล้วก็มีอาจารย์พามานะครับ มากันประมาณ เจ็ดแปด คนครับมารถตู้ ก็มีกินน้ำ ซึ่งออกไปก่อนเรานะครับตอนนี้ ขวดน้ำเหลืออยู่สามจุดนะครับก็คือกินแล้ววางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวฝากไว้หน่อยนะครับ นี่คือขวดที่หนึ่งนะครับ คือผมอยากจะฝากไว้นะครับ ต่อไปไปเที่ยว มันต้องมีจิตสำนึกด้วยนะครับ เพราะว่าที่สาธารณะ แล้วก็การวางขวดอย่างเงี้ย ให้คนอื่นมาจับเนี่ย มัน มันไม่ มันไม่โอเคนะครับ ด้วยมาตรการโรคติดต่อด้วยนะครับ มันไม่ดี การทิ้งขยะ มันจำเป็นนะครับ จำเป็นต้องเข้มงวด มีเศษทิชชู่ด้วยนะครับ แต่ว่าผมเก็บให้ไม่ได้นะ มันเปียก โอเค เดี๋ยวเราไปจุดทิ้งขยะครับนี่นะครับ ไม่ใช่ว่าผมตั้งแง่นะ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเราช่วยกันก็แบ่งเบาภาระหน้าที่ของพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับ ผมเอาขยะมาผมก็เอาขนลงไปนะครับ ไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับการจัดการขยะเนาะยังเปิดรับอยู่นะครับ สปอนเซอร์นะครับ อย่างทริปนี้นะครับ เรามาอีสานนะครับ จริงๆก็อยากเอามอเตอร์ไซค์มานะ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นเขา ไม่ได้ขึ้นเขา เราอยู่บนที่ราบซะส่วนใหญ่ ก็อยากจะเปลี่ยน feel เอามอเตอร์ไซค์บรรทุกติดท้ายมาครับ ตอนนี้เรายังไม่มี rack ท้ายนะครับ ใครสนใจจะเป็นสปอนเซอร์ rack ท้ายนะครับ หรือว่ามีพี่ๆท่านไหนที่ทำ rack ท้าย อยากโปรโมทติดต่อเราได้นะครับ สำหรับ rack ท้ายที่จะใส่รถยนต์นะครับ เพื่อจะขนมอเตอร์ไซค์นะ หรือว่าขนของอยากได้เพิ่มอยู่นะครับ ยังเปิดรับนะครับ สปอนเซอร์นะครับ เข้ามาได้ครับตอนนี้
หลังจากพวกเราเดินทางออกจากอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะนะครับ เราจะพาทุกท่านนะครับไปชมจุด unseen อีกหนึ่งจุดนะครับของอำเภอโขงเจียมนะครับ นั่นก็คือวัดโขงเจียมครับ โดยจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่เห็นแม่น้ำสองสีได้ชัดที่สุดนะครับ แม่น้ำสองสีก็คือแม่น้ำมูลจะไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขงตรงนี้นะครับ โดยจะมีคำกล่าวของคนท้องถิ่นว่าโขงสีปูน มูลสีคราม เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่พวกเราประทับใจ สำหรับวิวริมแม่น้ำโขงนะครับ ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งพี่น้องเราครับ สปป.ลาว